อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องถามว่าชาวสวรรค์นั้นเขาจะพูดภาษาอะไรกันนะครับพี่น้องมุสลิมพี่น้องมุสลิมาที่รักทุกท่านครับอันดับแรกเลยนะครับสวรรค์นั้นมีจริงนะครับและอัลลอฮ์จะตอบแทนสวรรค์นะครับด้วยกับความสุขทั้งหลายบรมสุขให้กับเราทุกคนนะครับดังนั้นบางคนเลยกังวลว่าอัลลอฮ์จะตอบแทนให้เราในสวรรค์นั้นเราจะพูดภาษาอะไรกันดีบางคนพูดภาษาอาหรับไม่เป็นบางคนพูดภาษาอังกฤษบางคนพูดภาษาไทยเอ๊ะชาวสวรรค์เขาพูดภาษาอะไรกันแน่นะครับตรงนี้เรื่องของภาษาของชาวสวรรค์นั้นไม่ได้ระบุไว้ในอัลกุรอานนะครับแล้วก็ไม่ได้มีไว้ในไม่ได้ระบุไว้ในหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับไม่เจอหะดีษที่ซอฮีฮ์เลยนะครับว่าท่านนบีเคยบอกไว้ว่าชาวสวรรค์นั้นจะพูดภาษาอะไรนะครับดังนั้นถือเป็นอิลมุลฆอยบถือเป็นสิ่งลี้ลับที่เรายังไม่ได้บอกกับเรานะครับแต่ถึงวันโน้นนะครับเราจะรู้อย่างแน่นอนแล้วก็อัลลอฮ์ใช้ความสะดวกให้กับเราในการพูดอย่างแน่นอนจะเป็นภาษาอาหรับหรือภาษาอื่นใดนะครับอัลลอฮ์ก็จะให้เราทุกคนพูดภาษานั้นได้อย่างแน่นอนอินชาอัลลอฮ์นะครับส่วนหะดีษที่พี่น้องหลายคนอ้างถึงนะครับที่ท่านนบีบอกว่า อานาอาหรับีฉันเป็นคนอาหรับพูดภาษาอาหรับวัลกุรอานุอาหรับีและอัลกุรอานก็เป็นภาษาอาหรับนะครับวะวะวะลุกะตุอะฮลินญันนะอาหรับีนะครับและก็ภาษาของชาวสวรรค์คือภาษาอาหรับนั้นนะครับเป็นหะดีษที่สายรายงานอ่อนมากๆนะครับหะดีษอุลามะบางท่านบอกว่าเป็นหะดีษที่ดออีฟจิดดันจิดดันนะครับหะดีษที่อ่อนมากเลยนะครับสายรายงานแย่มากเลยนะครับหรืออุลามะบางท่านบอกว่าเป็นหะดีษที่มอดูด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นเราไม่ปรากฏว่าในอัลกุรอานบอกว่าชาวสวรรค์นั้นพูดภาษาอะไรนะครับแล้วก็หะดีษที่ซอฮีฮ์ก่อนนะฮะก็ไม่ได้ระบุไว้เช่นเดียวกันว่านะครับชาวสวรรค์นั้นพูดภาษาอะไรนะครับดังนั้นเราก็ยึดอยู่บนพื้นฐานอัลกุรอานและหะดีษที่ซอฮีฮ์เมื่อไม่มีระบุไว้นะครับเราก็นะครับทำตัวปกตินะครับแล้วก็วันหนึ่งที่อัลเลาะห์ให้เข้าสวรรค์จะพูดภาษาอะไรนั้นอัลเลาะห์จะให้ความสะดวกกับเราอย่างแน่นอนนะครับไม่มีข้อติดขัดไม่มีข้อแม้นะครับไม่มีข้อกังวลใดๆสำหรับชาวสวรรค์ชาวสวรรค์เป็นโลกแห่งการตอบแทนอัลเลาะห์จะให้ภาษาอะไรนะครับอัลเลาะห์จะให้เราพูดได้อย่างแน่นอนนะครับ อัลเลาะห์จะให้อะไรแล้วนั้นมันจะเกิดความสะดวกความง่ายดายให้กับเราทั้งหมดในสงสวรรค์ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะฮะดังนั้นเพียงแค่ทำหน้าที่ของการเป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโลกนี้ให้ดีที่สุดนะครับส่วนโลกหน้าอัลเลาะห์พร้อมที่จะตอบแทนด้วยกับสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรานะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ